ครับ สวัสดีครับมื้อนี้มื้อนี้มาพ้อกันตอนเช้าๆแน่ครับ มื้อนี้บรรยากาศดีดีพี่น้อง ฝนตก ฝนริน เบิดมื้อยังค่ำครับ ช่วงระยะนี้นี่รถดำบ่ค่อยได้ออกงานครับพี่น้อง ออกได้มื้อสองมื้อก็ฝนตกลัดทางอีกเฮ็ดหยังก็บ่ได้ก็ยังวะบัดนี้สิได้พาพี่น้องมาติดตามโครงการสร้างบ้านใหม่ครับพี่น้อง โครงการสร้างบ้านใหม่นี่ก็คือสร้างเสร็จสรรพเรียบร้อยเบิดซุอย่างแล้วล่ะ เพิ่นก็อ้อมรั้วอ้อมหยังปลูก อืมนี่ครับปลูกต้นไม้ต้นไรประดับประดารั้วเรียบร้อยแล้วครับทางพุ่นก็กั้นเรียบร้อยแล้วบัดนี้สิมาติดตามพาพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้ครับ อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่ครับ นี่ครับบัดนี้ เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่มื้อนี้เบิ่งการเตรียมพร้อมของเขาเจ้า ตัวนี้เพิ่นสิซื้อหญ้ามาปลูกเด้อครับนี่ซื้อหญ้ามาลงเด้อนี่ครับบ่แม่นหญ้าที่เกิดนำทุ่งไร่ทุ่งนาเราครับนี่เพิ่นแล้วเพิ่นก็ปลูกต้นไม้เพิ่นประดับอ้อมรั้วมื้อนี้บรรยากาศดีดีครับ บรรยากาศเป็นตาหลับเป็นตานอนเว้นอยู่ดอก นี่เพิ่นก็พากันกางเต็นท์ครับ กางเต็นท์ต้อนรับพี่น้องเพิ่นสิมาทางอื่นทางไกลครับ เพราะว่ามื้ออื่นได้ยินว่าเพิ่นสิมาทางอื่นนำครับ มามาขึ้นบ้านใหม่ครับเขาก็เริ่มต้นสร้างมาแต่สร้างมาแต่ใดล่ะ <laughs> จำบ่ได้แล้วบัดนี้ เดือนปีใหม่บ่คือช่วงอืมช่วงกุมภาบ่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มันถ่ายไปหลายคลิปหลายวิดีโอแล้วก็เลยจำมื้อจำเวันในการสร้างบ่ได้ สร้างปีนี้ครับสร้างปีนี้สร้างปีนี้เราก็สิได้มาขึ้นบ้านใหม่ปีนี้ เดือนเอ่อเดือนสิงหาอืมครับบ่แม่นเดือนสิงหาครับบ่แม่นเดือนสิงหาขึ้นบ้านใหม่ เป็นเดือนกรกฎากรกฎาวันที่สิบแปดครับ ขึ้นมื้อนี้วันที่วันที่สิบหกมื้อนี้ทางพู้นเพิ่นก็ถมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เฮ็ดโกดังเอ่อไว้ท่าโรงจอดรถเฮ็ดโรงจอดรถตัวนั้นก็เฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดห้องครัวเขาเจ้า ฝนตกปล่อยๆ บรรยากาศกำลังดีพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนครับ ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมื้อ มื้อขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวก็จะได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ